ดีป้าขยายผลโครงการ Transform ตลาดสดยุควิถีใหม่เสริมแกร่งผู้ประกอบการสู่ธุรกิจยุคดิจิทัล ยังคงเดินหน้าในการยกระดับทักษะองค์ความรู้ค่ะด้านดิจิทัลให้กับผู้ประกอบธุรกิจค่ะ ให้เหล่าบรรดาผู้ประกอบการค่ะ โดยเฉพาะกลุ่มพ่อค้าแม่ค้า หาบเร่แผงลอยค่ะ รวมถึง SME ล่าสุดกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม เดินหน้าขยายผลโครงการ Transform ตลาดสดยุควิถีใหม่ค่ะ โดยภายในงานค่ะได้รับเกียรติจากนายชัยวุฒนาคมานุสรณ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมค่ะ พร้อมด้วยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรณัฐพลนิมมานพัชรินทร์ผู้อำนวยการใหญ่ดีป้าร่วมพูดคุยค่ะ หลังจากที่ผ่านมาในเฟสแรกของโครงการค่ะนำร่องใน 10 จังหวัดค่ะ สามารถพลิกฟื้นตลาดสู่ดิจิทัลกว่า 300 แห่งค่ะ มีพ่อค้าแม่ค้าหาบเร่แผงลอยรวมถึง SME เข้าร่วมโครงการกว่า 30,050 ราย สร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจกว่า 300 ล้านบาท และจากความสำเร็จในเฟสแรกที่ผ่านมาค่ะทำให้โครงการ Transform ตลาดสดยุควิถีใหม่ขยายในพื้นที่เป้าหมายอีก 25 จังหวัด เพื่อเดินหน้ายกระดับผู้ประกอบการพ่อค้าแม่ค้าค่ะ ด้วยเทคโนโลยีดิจิทัลค่ะ ตอบโจทย์ธุรกิจยุคใหม่ รวมถึงการสร้างตลาดต้นแบบด้านดิจิทัลค่ะสำหรับผู้ที่สนใจค่ะ สามารถติดตามรายละเอียดค่ะ ได้ที่เว็บไซต์ transformmarket.depa.or.th กันค่ะ
หาบเร่แผงลอยเหลือมที่ค้าขายตามตลาดสดตลาดนัดต่างๆนะครับ ปรับตัว นะครับนำเทคโนโลยีดิจิตอลมาใช้ในการทำธุรกิจนะครับทั้งเรื่องการทำบัญชีนะครับการรับจ่ายเงินครับการเก็บสต็อกทำ ERP นะครับรวมถึงการโปรโมทการขายสินค้าออนไลน์ จะมีเทคโนโลยีเยอะมากนะครับที่เป็นแพลตฟอร์มสมัยใหม่นะฮะที่อยากให้เอาไปลองใช้กัน นะครับนี่ทางกระทรวง ดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนะครับกับสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัลหรือดีป้าเนี่ยก็จัดโครงการขึ้นมา ไปโปรโมทไปให้ความรู้ไปส่งเสริมให้ พ่อค้าแม่ค้าเนี่ย ทดลองมาใช้ แพลตฟอร์มหรือซอฟต์แวร์ต่างๆนะครับซึ่ง ตอนแรกเนี่ยจะให้ใช้ฟรีด้วยนะเป็นการส่งเสริมให้ลองใช้นะครับถ้าใช้แล้วดี เป็นประโยชน์ถูกใจก็ จะมีค่าบริการรายเดือนรายปีซึ่งก็ไปตกลงกับแพลตฟอร์มต่างๆซึ่งก็ไม่ได้แพงนะครับคือเรียนว่าการใช้ดิจิตอลเนี่ยอันดับแรกที่จะเกิดขึ้นได้คือจะเกิดการประหยัดค่าใช้จ่ายนะครับแล้วก็ทำให้สินค้าต่างๆเราจะขายได้ดีขึ้นนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับมันจะทำให้เกิดการปรับตัวของพ่อค้าแม่ค้า แล้วก็ทำให้เศรษฐกิจดิจิตอลเนี่ยจะเติบโตอย่างแข็งแกร่งต่อไปในอนาคตนั่นก็เป็นหัวใจสำคัญของโครงการนี้
ครับก็ 25 จังหวัดทั้งหมด 75 ตลาดสด เป็นผู้ประกอบการเป้าหมายใหม่ในปีนี้นะครับ ปีที่แล้วเราทำเฉพาะหาบเร่แผงลอยตลาดสด แต่ว่าปีนี้จะเน้นที่ผู้ประกอบการตลาดสดด้วย 75 พื้นที่ด้วยกัน แล้วก็คิดว่าผู้ประกอบการรายย่อยน่าจะประมาณสัก 50,000 รายครับ
คือพวกเจ้าของตลาดก็ต้องปรับตัวเหมือนกัน เพราะมันต้องเก็บค่าเช่าแล้วก็มีเรื่อง service บริการในตลาดต่างๆนะครับ เช่นเรื่องค่าจอดรถการทำความสะอาดนะพวกนี้ก็จะมีแพลตฟอร์มมีซอฟต์แวร์เข้าไปดูแลให้ด้วยเพื่อให้ตลาดได้ทันสมัยขึ้น บางทีก็เป็นเรื่องการจ่ายเงินหรือการขายของออนไลน์ การจ่ายเงินนี่ก็เป็น pain point นะเมื่อกี้ผมดูอย่างมีแพลตฟอร์มตัวหนึ่ง จ่ายเงินผ่านบัตรเครดิตนะโดยใช้ซื้อของออนไลน์ได้ ซึ่งก็เป็น pain point เพราะว่าเวลาจะซื้อของออนไลน์กับแม่ค้าส่วนใหญ่จะใช้บัตรเครดิตไม่ได้ ต้องโอนเงินผ่าน mobile banking อ่ะแต่นี้บางคนอยากใช้รูดการ์ดใช้บัตรเครดิต ต่อไปก็มี ระบบมีแอปพลิเคชันที่ทำได้แล้วนะครับเป็นต้นนะ ถ้าพ่อค้าแม่ค้าทุกคนเนี่ยเข้ามาใช้การค้าขายโดยระบบออนไลน์ และใช้แพลตฟอร์มต่างๆเข้ามาช่วยเนี่ยเขาก็จะขายดีขึ้น นะครับลดต้นทุนรายได้กำไรมากขึ้นนะครับ ที่สำคัญรัฐบาลก็จะสามารถตรวจสอบ การใช้จ่ายเงินต่างๆ ของร้านค้าได้ ก็จะสามารถไปดูแลเรื่องภาษีเรื่องอะไรต่างๆ ได้ดีขึ้นนะครับ ก็จะลดปัญหาเรื่องการตกแต่งบัญชีมีปัญหาก็ไม่ต้องมาสับสนกันนะชัดเจนมีรายได้รายจ่ายเท่าไหร่ ซึ่งจริงๆอยากฝากไปพ่อค้าแม่ค้าด้วยนะว่าการใช้แอปพลิเคชันแล้วทำให้เรารู้ว่าเรามีเงินเข้าเงินออกเท่าไหร่เนี่ยมันทำให้เราเสียภาษีได้ตรงไปตรงมาและถูกต้องนะครับ